ทำกรวดน้ําภาษาไทยโบราณบุญทานที่ทำกลายเป็นข้าวน้ําเครื่องทิพนานา,นาเป็นวิมานทองเรืองรองโสภากับทั้งนางฟ้าพันหนึ่งบริวารเครื่องทิพครั้งนี้ส่งถึงชนนีบิดายานาน ถึงญาติทุกหมู่ครูบาอาจารย์พ้นทุกอย่านานได้วิมานทองฝูงเปรตทั้งหลายนรกอสุรกายหมู่สัตว์ทั้งผองเต่าปลาปูหอยกุ้งน้อยเนืองนองจงตั้งใจปองรับเอาส่วนบุญ สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ตัวเรานี้ไซได้กระทำทารุณด้วยกายน้ำใจฝากไว้เป็นทุนรับเอาส่วนบุญอย่าเป็นเวรกรรมอินทราเทวาอีกทั้งพรมมาท้าวเวสวรรณพระภูมิเจ้าที่พระอาทิตย์พระจันทร์ พระอังคารพุธทธันพริหัสบดีพระสุขพระเสาเทพเจ้าทั้งหลายสิบสองราศีพระยมพระการจตุโลกบาลทั้งสี่ครุฑธ,ธานาคีกินรีกินาราเทพเจ้าทั้งหลายทั้งหญิงและชายจงอนุโมทนารับเอากุศล ผลบุญนี้หนาทั้งพสุธาคงคาวารีชื่อว่าเข็นใจขอจงอย่าได้ไปบังเกิดมีความยากอย่าได้เห็นขอให้เป็นเศรษฐีคารหาประปีมนตรีพยาคนพานอย่าได้พบขอให้ประสบคนมีปัญญาเดชะกุศลได้พ้นอสุรา ขอให้ตัวข้าพบพระศีอานได้ฟังคำสอนจิตใจโอนอ่อนสำเร็จอย่านานลุถึงเมืองแก้วกล่าวแล้วนิพพานดับชาติสังขารจากโลกโลกี